ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทองศรีค่
สวัสดีค่ะค่
สวัส
ะ
ค่
ดีค่
ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
คุณแม่ทองศรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาคุณยายทองศรีแล้วค่ะท่านผู้ชมได้ยินมาว่าคุณยายทองศรีนี่ มีแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็น เจ้าที่แม่นบ่คะคุณยายผู้เก่าผู้เคยมาเยี่ยมมาเยียนเนาะเพิ่น
เออ แต่มันน่ะเป็นแม่ยิ่งแม่ยิ่งมาก
ค่ะ ฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะคุณยาย
เพราะว่ามัน ลูกมันย่างน้ำกุ่นแม่มันย่างออกก่อน มันพากันหนีไปน้ำคลองไปคลองทางเขาไป เอาสิไปสายแม่ยี่กวางถามมันก็บ่ปากถามยังไงก็บ่ปากตัว
ซื้อไม่กวาง
อ๋อถามเราว่าเป็นแม่อีกวางในบ้านนี่
โอ้
ว่าถามพะโล้ถามแม่ยี่กวางสิไปไสเราพาลูกพาเต่าไปไสเนาะ
ค่ะ
มันละบ่ปากน้ำเฮามันก็ย่างไปเสยจังว่าไปไป
ค่ะ
เพิ่นเครียดให้เฮาว่าซั่น จักสิว่าจังไดฝันซ้ำ
เพิ่นเครียดนำกันแต่รอบก่อนพู้นบ่คะคุณยาย
สิแม่น มันสิหนีตัว
รอบก่อนน่ะเป็น
เห็นบ่ล่ะสุดเอาบ่เขียมาดิกให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ยุ่งกัน
อืมเป็นเกียรติเนาะ
เพิ่นก็เครียด
บ่เกี่ยวกันเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
บ่เกี่ยวกัน
ค่ะ
เพิ่นก็สิเครียดว่านี่ดีแล้วล่ะหนีเบิด
มารอบ มารอบนี้เป็นผู้หญิง
มานี่เป็นแม่ยิ่ง
ย่างนำก้นกัน
แม่ยิ่งนั่นอันลูกนั่นก็ หัวเพียงกันในความเป็นสาวตัวหลอหน่อยๆหัวเพียงกันทรงผมก็ทรงเดียวกันหมด
อืม ค่ะ
คือเด็กน้อยฝาแฝดจั่งซี้บ่คะ
เออคือเออทอกันลูกฝาแฝดคือลูกฝาแฝดนี่ว่าเพียงเพียงกันนี่ว่า
หัวเพียงกันเลย
เอา อืม ถ้าผมกับผมผู้ยุ่งนะ
บ่ มีไผสูงดืนไผ่
บ
สงสัยเป็นแฝดเนาะ
จังว่าว่าตัวละจังว่าว่ามันสิเป่าอีกอยู่บ่จังว่า
ผู้หญิงทั้งสองบ่ยาย
ยิ่งทั้งสองบัก
อ๋อ
น้อยนั่นซ้ำบักหำออกก่อนแม่มันย่างไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
จะลิ้นเลย
แฝดนี่แฝดหญิงแฝดชายแม่นบ่
โอ้ใจดีมันสิเหนียวไหนเหนียว สองคนนี่เป็นแฝดนั่นล่ะ
แต่ก็เป็นผู้หญิงเนาะ
มันทอกันนี่เอง
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยาย
หน่อยไม่ยิ่ง
เด็กน้อยผู้หญิง
หน่อยไม่ยิ่งพวกเป็นสาวตะเลาะพวกเป็นกระเทย
เด็กน้อยแม่หญิงสองคนนี่ย่างนำก้น
เออย่างเฮี้ยงกันไปนี่ละน้ำก้นแม่
ค่ะบัดนี้ผู้อยู่ทางหน้าแม่น่ะเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
เป็นเล็กน้อยผู้ชายจำบักคำมัน
อืม
อืมค่ะ
แม่นั่นย่างอยู่กลาง
หน่อย เออถามเพิ่นหังว่าปากเจ้าหาเนี่ย เพิ่นก็บ่เว้านำ
บัดนี้มารอบนี้มาทางใหม่
เพิ่นไปทางไหม
ค่ะ
เพิ่นไปลงไปพุ่น เพิ่นเอาไว้หน้าไปพุ่น
บ้านนี้ แม่ก็เลยไปพ้อเพิ่นอยู่คลองแม่นบ่
อ๋อแม่ก็นั่งเอิ้นอยู่พี่ละแม่ก็เอิ้นเพิ่นอยู่นี่ละว่าเพิ่นไปหยัง ไปอีหยังล่ะแม่ยายกวางแม่ก็เอิ้นใส่เพิ่นอยู่เพิ่นบ่เว้านำแม่เพิ่นฮอดบ่แนมมาได้เย็น ไอ้กวางจะสิไปหยังจะพาลูกจะไปหยังว่า เพิ่นก็บ่เว้าเออเพิ่นก็บ่เว้านำเฮามีตั้งแต่ว่า
ลูกก็ย่าง
ให้มือเพิ่น
กับอันสี่ให้ลูกเพิ่นไปก่อน
เออเพิ่นบอกให้ลูกเพิ่น
เพิ่นบ่ปากบ่ยาย
บ่ปาก
โอ้ เพิ่นบ่ปาก
เพิ่น
เอ้า
สี่แต่มือไป
เครียดบ่ทันเช้าเนาะ
สร้างมันผีปากเป็น
ผีปากเกือกแล้วว่าค่ะ
คือว่า
<laughs>
ไปบอกมันบ่เว้านำเฮามันก็ผีปากตัวเนี่ย
เอิ้นก็บ่ทาบ่ขานเนาะ ค่ะ ผีปากเกือกคุณยายเพิ่นว่าค่ะ พาลูกพาเต้าย่างเซ้ยบ่
คิดว่าจังไดสิเฮาสิว่าเลขเฮาให้ว่าจังไดบาดตีเป็นหยังเอ้า แปลกใจ
ถ้าให้คุณยายตีนี่
ก็สิว่า
ว่าจังไดคุณยาย
2 2 2 4หรือสิ4โอ้2 2จัง
เพราะว่า สองคนจังซี่บ่
เออมันสองคิดว่า
สองคน
ก็สิ 2 2 2 4 2 2เนาะ
สองสี่ สองสี่ อืม
แม่คิดว่า
ค่ะ24 22
เออ
เพราะว่าหาเป๋ามีอีกเนาะ
ค่ะ
22 24
จังซี่ล่ะ
อืม
ค่ะมียิ่งกะสี่เนาะ
อย่างมันเป็น 22
น้ำสี่ค่ะ
มียิ่งงามสี่
อย่างมันเป่าน้ำ4มันก็สิ42
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จังซี่แหล้ว
ค่ะ
แยกออกจากวังหันนี่วังหันมันเป่าเลยเด้44เนาะ
ค่ะ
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 มันจะเป็น42บาท
ถ้าสามตัวนี่ค่ะคุณยายมีตัวมักบ่
ไอ้แม่วางนี่แม่บ่รู้จัก
อืมได้แต่สอง
เจ้าก็แล้วแต่เจ้าสิแปลเอาติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณยายแปลให้เท่านี้เนาะ
เออแม่มีจัง
ก็แล้วแต่
ไปยังบ่ได้แปล
FC ทางบ้านเนาะ
ที่มือวัน
ค่ะ
สิตีสิแปล
ไปยังบ่ได้แปลเลยมันบอกสองตัว
อืม
ลำพ่อหลานเพิ่นสิบอกเลขถูกว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้คุณยายนี่ตีให้2442เนาะคุณยายเนาะแต่ว่าสามตัวนั่นคุณยายบ่ฮู้ว่าสิตีตัวใด่ก็
เออ 24 บ
นี่จะหันไป
ให้ FC ทางบ้านเนาะ
24 กับ22นี่ล่ะ
ค่ะ
24 22นี่24 42กับ2 22
สอง สองสี่สองสอง
ค่ะ ค่ะ
กับ
ค่ะสอง
คุณยายนี่ว่า
22
สอง
เป็นผีเนาะหรือเอาศูนย์เข้าก็ได้เดะ
ค่ะ ค่ะเอา
ผีทั้งแม่
เอา
ศูนย์เขาก็ได้
ทั้งลูก
จ้ะ
ศูนย์เข้าใจเนาะบัด
อาจสิเป็น024ไปจังซี่นะค่ะ
ค่ะ
แม่คิดว่าจั่งสิได้ยิน
คิดว่าจังได
คิดว่าแม่ยิ่งสองคนน่ะมันอันนี้เดียวกันก็แม่สิว่า22ก็แม่สิว่าเลขเขาสอง
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นอันอองก็สิเป็น24 42 จังซี่เด้
อืม
ค่ะ
คิดว่า
2442
มันสิแม่นบ่
สองสี่สี่สองเพราะว่าผู้หญิงนี่ก็น้ำ
เพราะว่า เพราะว่าแม่
เออ
สี่
เอาผู้หญิงนามสี่เนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เล็กน้อยก็สองคน
ก็สองคน
นั่นแหละจังว่า
ปกติสี่สอง
ค่ะ
ค่ะ4224แล้วก็22
เออ 22นี่ล่ะตัวสำคัญ
โอ้ค่ะ
ค่ะคุณยายเพิ่นก็
มัน
คัน FC ทางบ้านมักศูนย์ก็เอาศูนย์เข้าก็ได้แต่
แปลได้
แล้วแต่ตัวนี้
ว่าสำหรับคุณยายนี่บ่มัก
บ่
ก็ตีให้แค่22 24 42นี่ล่ะเนาะ
เออคันเลขเป๋าก็ว่า22นี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
สามตัวก็บ่ฮู้ว่าสิตีตัวใดก็ให้ FC ตีซอยกัน
สองสี่ บ่ เอาเองโดดจัง
ค่ะตีเอาเองเนาะค่ะเนาะแบ่งปันใต้คลิป คิดว่าเป๋าบ่เบิ่นบ่คุณยาย
ว่าก็ยังว่าคันเป่าก็แม่นเป่าสองสองแม่ว่าน่ะ
อ
อืมืค่ะ
ค่ะค่ะ
มค่ะ
ตอนนี้ล่ะคันแม่นเป่านี่
ค่ะ
ค่ะ
คันบ่เป่าก็แม่นสี่สอง
ฝัน ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณยาย
ห่วยสามสี่คืนแล้วเด้
โอ้3-4คืนแล้ว
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
อ๋อมีเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีแนวเติม
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะ22 24 42ค่ะ ประจำงวด 17 มกราคม 2567 ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม คุณยายนี่เพิ่นฝันเห็นผีเนาะค่ะเนาะผีแม่ลูกค่ะ ลูกก็เป็นฝาแฝดเนาะค่ะเนาะผีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าสิย้ายหม้องอยู่ว่าซั่นก็เลยตีเป็นตัวเลขค่ะ 22 24 42เนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดมารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม โชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ